ประวัติหลวงปู่จันทาถาวโร ตอน บุพเพชาติปางก่อน ในตอนเย็นวันหนึ่งนั่งแปลธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจนจบแล้วก็เข้าที่ไหว้พระสวดมนต์อุทิศส่วนบุญ จากนั้นก็นั่งภาวนา วันนั้นจิตรวมใหญ่ พอจิตสงบลงก็มีแสงสว่างกระจ่างแจ้งเกิดขึ้น แล้วพระธรรมก็ยกเพศนักบวชมาให้เห็นยืนอยู่ตรงหน้า แม้รูปร่างสวยงามแต่ไม่ใหญ่โตนะ มีขนาดเท่ากับปัจจุบันนี่แหละ แล้วพระธรรมก็พูดว่า นี่แหละสมบัติของท่าน ยกเอามาให้ดู เป็นสมบัติที่ดีตั้งแต่ชาติปางก่อนโน้น สมัยศาสนาของพระพุทธเจ้าสิขี ก่อนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ขึ้นไปอีก5พระองค์นั่นแหละ ท่านได้บวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์นั้น ตั้งแต่เป็นเณรไปตลอดจนถึงวันตาย นั่นแหละไม่หวั่นไหวในเรื่องโลกสงสาร พอใจใฝ่ฝันในการทำดี เพราะเบื่อหน่ายในภพชาติสังขาร ที่ได้ไปอบายเสียเป็นส่วนมาก ได้มีโอกาสทำคุณงามความดีเพียงชาติเดียวเท่านั้น และก็ได้มอบกายถวายชีวิต รักษาเพศพรหมจรรย์ไว้ บวชจนตลอดชีวิต ไม่สึกไปสร้างโลกไม่หวั่นไหวในเรื่องกิเลสทั้งนั้น จนกระทั่งได้เอาผ้าเหลืองห่อร่างเข้ากองไฟไปเลยนะ ในชาตินั้น นั่นแหละ เป็นปัจจัยใหญ่ที่ชาตินั้นได้บวชทำคุณงามความดีไว้ ได้ศึกษาพุทธวจนะฝังไว้ที่ใจ ไม่สาบสูญหายไปไหนหรอก มาชาตินี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนหนังสือก็ตามที แต่คุณงามความดีที่ได้ทำไว้ ก็โดนบันดาลให้มาได้บวชอีก ถ้าชาตินั้นไม่ได้บวช มาชาตินี้ก็ไม่ได้บวชนะ ทีนี้ก็กำหนดถามพระธรรมไปต่อว่า ชาตินี้ภพนี้จะไปพระนิพพานตามพระพุทธเจ้าได้ไหม แล้วแต่เหตุปัจจัยนะ อะไรคือเหตุอะไรคือปัจจัย เหตุคือการประพฤติปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน เดินยืนนั่งพิจารณาธาตุขันธ์ น้อมลงสู่ไตรลักษณ์เห็นแจ้งประจักษ์อย่างนั้น นี่เรียกว่าการประกอบเหตุดี ปัจจัยได้แก่ บุญกุศลแต่ชาติปางก่อนโน้น ถ้ามันสมดุลกันแล้วก็ไปได้ บุญกุศลนั้นจะเป็นเครื่องตัดกระแสของสงสารไปได้ ถ้าปัจจัยเต็มแล้วแต่ขาดเหตุก็ไปไม่ได้ หรือว่าเหตุพร้อมแล้วแต่ขาดปัจจัยก็ไปไม่ได้เช่นกัน ฉะนั้นมันต้องพร้อมมูลทั้งสองอย่างมันจึงจะได้ไป นั่นแหละไม่ต้องสงสัย แต่ถึงจะไปได้หรือไม่ได้ก็ตามที ก็อย่าได้หวั่นไหวในการประพฤติปฏิบัติ ศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าทำน้อยหรือมาก ก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นนิสัยเป็นปัจจัยทั้งนั้น นั่นแหละ พระธรรมพูดขึ้นมาอย่างนั้น แล้วก็ดับไป ถ้ามีผู้ถามว่าอยากจะสึกไปสร้างโลกกับเขาอีกหรือไม่ โอ้ อย่าคิดเสียเลย เสียเวลาภาวนา ชาติก่อนเคยเป็นมาอย่างไร ชาตินี้ก็จะเป็นอย่างนั้น ในชาติปางก่อน เคยบวช อยู่จนตายในเพศพรหมจรรย์ หามเข้ากองไฟไปเลย ชาตินี้ก็จะไปอย่างนั้น เห็นพระเณรอยากสึกมาขอสึกแล้วก็รู้สึกใจหายนะ ใจร้อนสงสารเมตตา เพราะอินทรีย์อ่อน บารมีธรรมอ่อน สติปัญญาก็อ่อน ตัดวัฏฏะสงสารกระแสแห่งความทุกข์ไม่ได้ ก็ไปตามเวรตามกรรมเถิด ไม่ว่ากัน พอหันหลังกลับมามองเพศพรหมจรรย์แล้ว ก็รู้สึกเย็นตาเย็นใจนะ ใจสบาย นี่เป็นเพราะปัจจัยเก่าสร้างสมมาอย่างนั้น จากนั้นจิตก็รวมอีก พระธรรมก็ยกบุเพชาติมาให้เห็นอีก เป็นจระเข้ใหญ่นอนอยู่ในถ้ำ จึงถามว่า นี่คืออะไร นี่แหละบุเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุ ชาติภพของท่านที่เป็นมาแต่ชาติปางก่อนโน้น เป็นอย่างนี้ก็เป็นหรือ เป็น เพราะเหตุใดจึงเป็น เพราะกลืนกินยาพิษ ความโลภโกรธหลงนั้น คือยาพิษ ใหญ่ฉาบทาจิตไว้ ไม่มีที่พึ่ง คือพุทโธธัมโมสังโฆ และศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้น เมื่อตายแล้วจึงไปเสวยภพชาติเป็นจระเข้ นานเท่าใด โอ้ เป็นแสนแสนชาตินะท่าน เพราะเหตุใดจึงนาน เพราะไปเกิดเป็นจระเข้ใหญ่ อาศัยอยู่ในห้วยหนองคลองบึงลึกกว้างใหญ่ สัตว์ตัวเมียก็มาก ดังนั้นจึงไปติดในกิเลสกามวัตถุกาม อาหารก็ไม่อดไม่อยาก อยู่กินสนุกสนานนั่นแหละ โลกคือหมู่สัตว์ ถึงจะไปเกิดเป็นภพชาติใด ถ้ากิเลสกับกรรมนั้นครอบครองหัวใจแล้ว ก็จะชักพาหลอกลวง ให้หลงติดหลงยึดในภพชาตินั้นๆ ไม่รู้จักเบื่อหน่าย ดังนั้นกว่าจะเปลี่ยนภพชาติมาได้จึงนานแสนนาน จากนั้นพระธรรมยกบุพเพชาติขึ้นมาอีก เป็นตะขาบใหญ่ วิ่งเข้ามา ร้องว่า โอ๊ต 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 นี่คืออะไร นี่แหละบุพเพชาติปางก่อน ที่ท่านได้เสวยมาแล้ว โอ้ ตะขาบก็เป็นหรือ เป็น เพราะเหตุใดจึงเป็น เพราะกลืนกินยาพิษนั่นแหละ ยาพิษคือโลภโกรธหลง และไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆ อยู่ที่ดวงจิต นานเท่าใด เป็นแสนแสนปีนะท่าน โอ้ เห็นแล้วก็สลดสังเวชจนน้ำตาไหล จากนั้นก็เกิดเป็นภาพงูใหญ่วิ่งเข้ามาร้องว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ นี่แหละภพชาติปางก่อน ยกมาสอนให้ดู ก็ได้ความสังเวชสลดใจ เพราะมันตายสาบสูญหมดเสียสิ้น พอตายแล้ว ดวงจิตออกจากร่างไปไหน ไปเกิดเป็นหมี มีครอบครัว มีบุตร มีภรรยา มีบุตรสองให้ภรรยาเลี้ยงดูบุตร ส่วนตัวเองออกไปหาอาหาร ผลไม้และรวงผึ้งมาเลี้ยงทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง มีเสือโคร่งใหญ่มากัดกินบุตร กลับมาเห็นพอดี ก็กัดกันเลยนะ กูก็ตาย มึงก็ตาย นั่นแหละ ตายจากหมีแล้วไปไหน ดวงจิตออกจากร่าง ไปเกิดเป็นหมูตัวใหญ่ ผู้ชนะย่อมแพ้ ผู้แพ้ย่อมก่อเวร นั่นแหละ เมื่อไปเห็นก็กัดกันอีก เขาก็ตาย เราก็ตาย ดวงจิตออกจากร่างหมูไปไหน เหลือบไปเห็นลิงอยู่บนยอดไม้ โอ้ ไปเกิดเป็นลิงดีกว่า จะได้พ้นจากปากเสือ ก็เลยไปเข้าท้องลิง เกิดมาเป็นลิง ก็หากินผลหมากรากไม้ตามต้นไม้ ก็เลยพ้นจากปากเสือไปได้ ขณะนั้นพ่อแม่เที่ยวไปตามชายเขาไปเห็นวัด เห็นวัดแห่งหนึ่งเป็นวัดพระกรรมฐาน ตั้งอยู่กลางภูเขาลำเนาไพร พ่อแม่ก็เลยพาไปฟังธรรม พระก็เทศว่า โยจะปุคะโล บุคคลทั้งหลาย ทั้งมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานก็ดี เมื่อเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และศีลธรรมเป็นเครื่องประดับเป็นเครื่องล้างบาปแล้ว อบายไม่ได้ไป ไฟนรกไม่ได้ไหม้ สิ้นแสนกัปดับขันธ์แล้ว จะมีพระนิพพานเป็นที่ไปเบื้องหน้า พ่อแม่ก็เลื่อมใสอยากเปลี่ยนภพชาติ ก็เลยไปศึกษากับพระที่เป็นหัวหน้าว่า ข้าพเจ้าเป็นลิง จะปฏิบัติธรรมได้ไหม ได้ ไม่เป็นไร ไม่เลือกชาติชั้นวรรณะหรอก มนุษย์ทำได้ สัตว์ก็ทำได้ พ่อแม่ก็เลยพาไปรับพระไตรสรณคม และศีลห้าเสร็จแล้วพระก็บอกว่า ลิง พวกแกขึ้นต้นไม้เร็วนะ ผลไม้สุกมีอยู่เต็มป่านั่น ไปเก็บเอามาไว้ใส่บาตรพระกับโยมมนุษย์ทั้งหลายเขา พวกใบไม้ที่กินเป็นอาหารได้ ก็ไปเก็บมาไว้ทำทาน ก็เลยทำอยู่อย่างนั้น เพราะอยากเปลี่ยนภพชาติ ได้ผลไม้มาลูกไหนที่ไม่สวยไม่ดี ก็เก็บไว้กินเอง ส่วนลูกที่ดีและสวยงาม เก็บไว้ใส่บาตรพระบำเพ็ญบุญ จากนั้นก็เข้าป่าหาหัวเผือกมันมาต้มถวายพระ บำเพ็ญบุญเช่นนั้นเรื่อยมา ต่อมามีอุบาสิกาคนหนึ่งเป็นหัวหน้าเพื่อน มีรูปร่างใหญ่โตมโหฬาร มีเสียงกังวาน เห็นแล้วก็ชอบใจ เพราะเขาเป็นสัมมาทิฏฐิ บำเพ็ญบุญกุศลวัตรไม่ลดละ ก็คิดในใจว่า ถ้าเราสิ้นลมจากลิง เราจะไปเข้าท้องอุบาสิกาคนนี้ พอดีอายุสังขารร่วงโรยหมดสิ้น ก็สิ้นลม ขณะนั้นสติปัญญาตามจิตทันอยู่ ด้วยความห่วงใยอะไร เมื่อจิตออกจากร่างลิง ก็เข้าไปอยู่ท้องอุบาสิกาคนนั้น พอครบ10 เดือนก็คลอดออกมา โอ้ เราเปลี่ยนภพชาติได้แล้ว เพราะเราทำคุณงามความดีกับพระกับมนุษย์ อำนาจของพระไตรสรณคม และศีลห้า รักษาไว้ไม่ให้ไปอบาย และทำให้เปลี่ยนภพชาติมาเป็นมนุษย์ได้ พออายุได้7 ปี พ่อแม่ก็เลยให้บวช เพราะเห็นเป็นคนว่องไวดี คงจะศึกษาเล่าเรียนดี พ่อแม่ก็พาไปถวายพระกรรมฐาน ผู้เป็นหัวหน้าพระกรรมฐานนั้นก็ว่า โอ้ ลูกรัก เมื่อชาติก่อนเจ้าเป็นลิงนะ มาทำคุณงามความดีกับมนุษย์ที่นี่ ก็เลยได้เปลี่ยนภพชาติจากลิงไปเป็นมนุษย์ ก็ดีแล้ว ฉะนั้นบวชเป็นเณรเสียเลย พอบวชแล้วก็ตั้งใจศึกษาพุทธวจนะได้คล่องแคล่วดี จากนั้นก็เทศนา สั่งสอนมนุษย์ทั้งหลายให้บำเพ็ญ ทาน ศีล ภาวนา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ไม่ลดละ ตราบจนสิ้นชีวิตสังขาร รวมที่ญัตติเป็นพระด้วย100 กว่าปี นั่นแหละ ดับขันธ์แล้วก็มีความเบิกบานสำราญใจดี นี่เป็นปฐมเหตุของการสร้างคุณงามความดี เรื่องบุพเพชาติแต่ปางก่อน ก็ได้เห็นเพียงแค่นั้น นั่นแหละตอนแรกเป็นลิง เปลี่ยนจากลิงมาเป็นมนุษย์ ทำคุณงามความดีสูงสุดมาเป็นระยะระยะ อันนี้จึงได้ชื่อว่า ธัมโมหะเวรักขติ ธัมมจาริง ผู้ประพฤติธรรม ธรรมย่อมรักษา ไม่ให้ตกไปในโลกที่ชั่ว ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้ว นำสุขมาให้ เมื่อเห็นจริงเช่นนี้แล้วก็สิ้นสงสัยในโลกทั้งสาม หมายถึงกามโลก รูปโลก และอรูปโลก ไม่มีสิ่งใดหรอกที่จะเป็นที่พึ่งอันเอกนอกจากพุทโธธัมโมสังโฆ และศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ได้ประพฤติวัดปฏิบัติมาอย่างนี้ ตอนไปอินเดีย หลวงปู่ได้ไปกราบนมัสการพุทธสังเวชนียสถานที่ประเทศอินเดีย โดยร่วมไปกับคณะที่มีหลวงปู่หลุยจันทสาโรเป็นประธาน ท่านพูดถึงเรื่องนี้ว่า ปีก่อนไปที่อินเดียนะ ไปสถานที่ตรัสรู้ ไปถึงแล้วอธิษฐาน ที่นี่เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายบ้างไหมเนาะ ถ้าจริงแล้วขอให้อัศจรรย์เกิดขึ้น พอเข้าที่กราบไหว้ว่า อะระหัง จนจะไม่จบนะ จิตสงบเฉียดเฉียดนะ ปิติเกิดขึ้น เอิบอิ่มร่าเริงบันเทิงใจ น้ำตาไหลสะอื้นเหมือนเด็กน้อยร้องไห้นะ นั่นแหละน้ำตาไหล กำหนดจิตสงบพึบสว่างจ้าเลยนะโอ้ เห็นพระพุทธเจ้า เท่ากับนิ้วมือนี่ ขาวจ้าเหมือนหลอดไฟนีออนติดไฟ เต็มไปหมดบริเวณต้นโพนั่น พูดมาเสียงกังวานเลย ทีนี้เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย 3,584,292 พระพุทธเจ้า ก็ล้วนแต่มาตรัสรู้ที่นี่ทั้งนั้น หรือสัตว์ขนสัตว์เข้าพระนิพพานแล้วโน่น ยุคนั้นสมัยนั้น สัตว์ทั้งหลายเกิดประสบพบปะแล้ว พระพุทธเจ้าก็เทศโปรดเอาไปหมดแล้ว ผู้อินทรีย์แก่แล้ว บารมีเต็มแล้วก็แน่นอน จะมาข้างหน้าอีก10 องค์ ก็มาที่นี่โดยไม่ต้องสงสัย ท่านผู้มาแต่ไกล ด้วยความหิวโหย จงกราบไหว้เอาบุญให้พอเสีย นั่งภาวนาเอาบุญให้พอเสีย นั่นแหละจะได้มาแต่ละครั้งก็ยาก เพราะค่าโดยสารก็มาก กาลเวลาไม่ให้ก็ไม่ได้มา พูดอย่างนั้นนะ ก็ดีใจสถานที่นั้นมันไม่เหมือนสถานที่ทั่วไปในเมืองไทยของเรานะ สถานที่เหล่านั้นเป็นแร่ใหญ่ เรานี่มีแร่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ น้อยอยู่ที่ใจเข้าไปหาแม่ หาแร่ใหญ่สถานที่นั้นแร่ใหญ่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นิพพานที่นั่น ของดีฟุ้งกระจรอยู่ที่นั่น เราไปหาแล้วโอ้ย ร่าเริงบันเทิง ราวกับว่าเราเดินทางไปด้วยเท้า แดดร้อนๆหิวโหยกระหายน้ำ ไปถึงระหว่างทาง ต้นไม้ใหญ่ใบดกปกหนา มีบ่อน้ำ ศาลาอยู่ที่นั่น ก็แวะเข้าไปอาบน้ำกินน้ำพักร่มไม้ นั่งนอนสบายนั่นแหละเป็นอย่างนั้นนะ สถานที่เหล่านั้น ไปที่เขาคิชกูฏ สถานคันธกุฎีก็เป็นอย่างนั้น โอ้ เป็นบุญจริงๆนะ ไปนาลันทา สถานที่นิพพานของพระสารีบุตรก็อย่างเดียวกัน ไปวัดพระเชตวันก็อย่างเดียวกัน ไปที่ประสูติก็เป็นอย่างนั้น ไปที่เข้านิพพานที่เมืองกุสินาราก็อย่างเดียวกัน ไปที่ปฐมเทศนาก็อย่างเดียวกัน ใครๆก็ออกปากอย่างนั้นนะ หลวงปู่หลุยเป็นประธาน ถ้าเป็นอย่างบ้านเมืองเรานะ จะมาจำพรรษาอยู่นี่ทุกแห่งเลย ว่าอย่างนั้นนะ ใครก็ว่าอย่างนั้น มันร่าเริงบันเทิงใจ อิ่มอกอิ่มใจปิติเกิดขึ้น ตอนพูดเรื่องการเทศน์ หลวงปู่เล่าว่าเริ่มเทศน์สอนคนตั้งแต่พรรษาที่7มาตลอดธรรมะที่เกิดขึ้นนั่น โดยไม่ได้เรียนปริยัติ เพราะเขียนอ่านไม่เป็น อาศัยภาวนาเอา พอจิตสงบลงไปนั่น สว่างกระจ่างแจ้ง อรรถบาลีเกิดขึ้นเป็นหมวดหมวด ก็จำเอาแล้วก็แปลอรรถบาลีอีก แปลโดยตลอดจนจบทุกบทบาท ธรรมะนั้นจึงเกิดมีฝังอยู่ที่ใจ ไปงานใหญ่ๆที่ไหนก็ดี งานบุญสมโภชครูบาอาจารย์ งานเผาศพพระเถระผู้ใหญ่ เขาก็ประกาศให้เทศเลย วันนี้มีพระนักเทศน์4องค์หรือ5องค์ เจ้าภาพเขาก็ว่าเลยไม่ต้องมีหมอลำขับร้อง เอาพระเทศน์ให้ฟังเลย ทุกครั้งเขาว่าถ้ามีพระเทศน์5องค์ เขาก็ให้หลวงตาจันทาองค์สุดท้าย ถ้ามี4องค์เขาก็ให้องค์สุดท้าย เลยถามพระมหาผู้จัดงานว่า ทำไมจึงไม่ให้ผมเทศน์องค์ที่2หรือที่3เล่า ไม่ได้ ถ้าท่านเทศน์ก่อนแล้วเขาจะไปไม่ได้ เพราะท่านเทศน์ตัดหมดแล้ว มีแต่บทบาทธรรมอันลึกซึ้ง เขามีแต่ปริยัติส่วนท่านเอาธรรมปฏิบัติของจริง ที่เกิดขึ้นจากการเจริญธรรม เอามาเทศน์ก็เลยให้พวกปริยัติเทศน์ไม่ได้ จึงให้ท่านเทศน์ตอนสุดท้าย หลวงปู่ว่าผมเคยเทศน์หนักๆแล้ว สมัยอยู่ถ้ำกองเพล เทศน์จบแล้วพระเณรเถรชีจะไปได้ไหมโอ้ย ไม่ไปแล้วจะตายแน่ เขาว่าอย่างนั้น เพราะเหตุใดจึงจะตาย ใจหดหู่ไม่มีความกล้าหาญ ผลสุดท้ายก็เสียหวัง การเทศน์ก็เป็นโมฆะ ท่านอาจารย์บุญเพ็งก็บอกว่า อย่าเพิ่งเทศให้ถึงที่ตัวทำมา ตัวทำมามันทำได้ทุกอย่างทำได้พร้อมทุกสิ่งอย่างทำได้ แต่เราจะเทศเอาอย่างที่เราทำมาไม่ได้ มันผิดความหวังของผู้เดินตาม เขาศรัทธาอ่อนความเพียรสติก็อ่อน อินทรีย์ห้ากำลังห้าพละห้า มันอ่อนเขาทำไม่ได้ เราต้องเทศชักจูงเสียก่อนว่าอย่างนั้น ผมก็เลยผ่อนหนักเป็นเบาตัดออกไปบ้าง ที่เคยประพฤติปฏิบัติมาอย่างไร เอาตายว่าเอาตายว่าเลยนะ หลวงปู่ขาวสอนผม สละชีวิตลงไปไม่หึงหวงห่วงอะไร ทำคุณงามความดีปราบกิเลสและธาตุขันธ์ เอาให้ชนะมัน